สวัสดีค่ะป้ากิ๊กทำสวนนะคะ ก่อนอื่นยกโชว์แล้วนะคะ แคปหน้าจอไว้ เนาะไม่พูดซ้ำซากแล้วค่ะเดี๋ยวจะเบื่อ นี่คือรายการสินค้าของป้ากิ๊กนะคะถึงข้างล่าง ข้างล่างก็จะเป็นเบอร์โทรศัพท์ของป้ากิ๊กแล้วก็ไลน์ของป้ากิ๊กนะคะ yupalai2499
มือมา
ต้องการสินค้าอะไรตามเนี้ย ก็ติดต่อเข้ามานะคะ ผู้สูงอายุก็ใช้เบอร์โทร นะวัยรุ่น คนที่ทันสมัยหน่อยก็ติดต่อทางไลน์ป้ากิ๊กกันแล้วกันนะคะ โอเคค่ะสินค้าก็ขายอยู่ทุกวันแพ็คอยู่ทุกวันส่งอยู่ทุกวันค่ะ วันนี้จะมาสอนการทำ นานแล้วล่ะคลิปไม่รู้ไปอยู่ที่ไหนละ การขยาย อีเอ็ม เอาไว้ใช้คือป้ากิ๊กอยากจะมาฟื้นฟูเรื่อง อีเอ็ม เนี่ย ครั้งแรกที่ป้ากิ๊กทำเกษตร จะไม่รู้จักจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะคะรู้จักแต่ อีเอ็ม แล้วก็ใช้มาตลอดคุ้นเคยกับเขามากไม่ว่าจะเป็นเอามาใช้กับผักกับพืชกับเรื่องใน ครัวต่างๆนะคะ ก็จะใช้ อีเอ็ม มาตลอด ทีนี้พอมาใช้จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงก็เลยลืมเข้าไปเลย แล้วมีอยู่ครั้งหนึ่งน้อง FC ของเรานี่แหละให้ป้ากิ๊กทำ อีเอ็ม ให้ ป้ากิ๊กก็ทำให้เขาเขาก็เอาไปเยอะเลยล่ะ ทีนี้ก็เหลือพอเหลือตัวเองก็เลยป้ากิ๊กไม่ได้บอกขายทางช่องนะคะ ให้น้องเข้าไป จำไม่ได้แล้วว่ากี่ขวดเยอะเหมือนกันเสร็จแล้วตัวเองก็เลยเอามาทดลองใช้เดี๋ยวจะยกผักให้ดู พอมาใช้ได้ผลก็เลยอยากโอ้เราก็ลืมเนาะว่าดูสิเนี่ยต้นเริ่มเบ้อเลยค่ะ ป้ากิ๊กทดลองกับคะน้าสองต้นนี้ทีแรกก็ดูแล้วว่าเอ๊ะ คล้ายๆกับว่าเขาจะโตอีกไหม ก็เลยเอาน้ำ อีเอ็ม ที่มีอยู่เนี่ย เอาผสมแล้วก็เอาไปรดทั่วไปกลุ่มนั้นแหละแต่จำให้แม่นก็คือสองต้นนี้ต้องจำไปก่อนเพราะเราจะทดลองเนาะก็เลยเอามาใช้กับ คะน้าดูสิคะต้นเริ่มเทิ่มเลยเป็นยักษ์ขึ้นมาเลยค่ะ สวยมากแล้วก็อ่อนนุ่มด้วยนะคะจากครั้งแรกนึกว่าแข็งกระด้างแกรนกลายเป็นว่าโอ้ยอ่อนนุ่มไปหมดเลยค่ะเนี่ยยังกับกำมะหยี่เลยน่าจะอร่อยมากดูคอเขาดูคอคะน้า สุดยอดเลยค่ะป้ากิ๊กก็เลยว่าโอ้โห อีเอ็ม นี่ลืมไม่ได้ทิ้งไม่ได้จะพา FC มาทำมาขยายนะคะ ก่อนอื่นนะบางคนอาจจะไม่รู้จักเนาะไม่รู้จัก อีเอ็ม
คะน้าเห็ดหอมบอกเรื่องนี้ชอบ
อันนี้เป็นคะน้าเห็ดหอมนะโอ้โหสวยจริงๆค่ะขนาดไม่ใช่หน้าหนาวนะเนี่ยดูด้วยน้ำหนักจะไม่ไหวละ หน้าร้อนนะคะน้าสวยขนาดเนี้ย ประกวดได้ที่หนึ่งเลยค่ะ <laughs> มันสวยจริงๆทีนี้ป้ากิ๊กจะให้ดูตำรา อีเอ็ม ที่ป้ากิ๊กเก็บสะสมไว้นะคะอุ๊ยสะสมไว้นานมาก น่าจะถึง20 ปีแล้วค่ะเล่มเนี้ยรักมากด้วย นะ ทุกอย่างความรู้จะอยู่ในนี้หมดก็เลยเอามาฟื้นฟูจะมาพา FC ขยายนะเราจะเอา อีเอ็ม กับกากน้ำตาลนี่มาขยายเอาไว้ใช้ ให้ได้จำนวนปริมาณเยอะๆ ถ้าใช้เพียวๆนี้ก็ได้นะคะ แต่หมดแล้วไม่มีใช้ แต่ถ้าขยาย ถ้าใครปลูกผักเยอะขยายเอาไว้ใช้ก็ดีค่ะ คุณสมบัติของเขา เนี่ยเพียบเลยนะคะ เพียบเลย ช่วยปรับสภาพความเป็นกรดเป็นด่างของทั้งดินทั้งน้ำได้ ช่วยย่อยสลายอินทรีย์วัตถุในดินได้นะคะ แล้วก็ทำให้พืชเจริญเติบโตได้เร็ว แข็งแรงทนทานต่อโรคต่างๆนะดีมาก แล้วก็ผลผลิตที่ใช้ อีเอ็ม นะคะ ไม่ว่าจะเป็นที่เข้าไปปลูกข้าวโพดฟักทอง แตงกวาอะไรต่อมีอะไรทุกอย่าง ฟักเขียว ผลผลิตที่เก็บนะคะ คงทนไม่เน่าไม่เสีย คือเก็บแล้วก็มีอายุ ยืดอายุการเก็บได้นาน พูดง่ายๆนะคะ อีเอ็ม นี่ดีดีดีมากๆ ใช้กับพืชได้กับสัตว์ได้ผสมน้ำให้ไก่ให้หมูที่เขาเลี้ยงกินนะคะ แข็งแรงโตเร็วแล้วเวลา สัตว์ต่างๆถ่ายออกมาเนาะ ขี้หมูขี้เป็ดขี้ไก่ที่เขาเอาไปผสมน้ำให้กินน่ะจะไม่เหม็นค่ะไม่มีกลิ่นเหม็น แล้วก็กองขยะนะเอาไปรดเนี่ยจะไม่มีกลิ่นเหม็น แล้วขยะต่างๆที่เน่าเป็นหนอนนะคะ ตัวหนอนเนี่ย ก็จะไม่กลายเป็นตัวแมลงวัน เขาจะไปตัดวงจรไว้แค่นั้นแหละแค่ถึงเป็น ตัวหนอน แล้วก็จะฝ่อตายไปเลยคุณสมบัติของเขาสุดยอดดีมากๆค่ะ ป้ากิ๊กเคยเอาไปผสมน้ำเลี้ยงกบ สมัยก่อนนะคะ เลี้ยงกบโอ้สุดยอดเลยน้ำนี่ไม่มีเน่าไม่มีเสีย แล้วก็กบนี่โตเร็วมาก อันนี้อดีตแล้วเดี๋ยวนี้ไม่เลี้ยงแล้วสงสาร <laughs> ตอนนี้มาปลูกผักอินทรีย์กินผักกันดีกว่านะคะอ้าวทีนี้ก็จะมาดู อันนี้เป็น อีเอ็ม ที่ป้ากิ๊กเอาออกมาจากขวดไม่ได้หิ้วมาเนาะขวด เป็นแกลลอนค่ะ อันนี้กากน้ำตาล อัตราส่วนในการขยายจำแม่นที่สุดในโลก เพราะว่าสมัยก่อน <laughs> ทำตลอดค่ะ1:20นะคะ กากน้ำตาล1ส่วน อีเอ็ม 1ส่วน น้ำ20ส่วน ให้ท่องไว้แค่นี้แหละ นะ สมมติเอามาเป็นแก้ว ถ้าจะทำน้อย กากน้ำตาล1แก้ว อีเอ็ม 1แก้ว ใส่น้ำไป20แก้วนะคะ อันนี้ก็เหมือนกัน 20 ขวดนะคะน้ำ กากน้ำตาล1 อีเอ็ม 1 น้ำ20 ขวด เพราะฉะนั้นเราไม่ต้องมาตวงใช้วิธีคำนวณเลยค่ะ ขวดนี้500 ml นะคะ เราก็คูณด้วย20 เป็นเท่าไหร่พ่อ 0 0 2 50 เป็นเท่าไหร่ 500 ml เป็นหมื่นนะ เป็นหมื่น 0 3 ตัว นะ2 50 เป็น 4 5 เป็นหมื่นค่ะ หมื่น ml หมื่น ml ก็เท่ากับ 10 ลิตร พูดง่ายๆก็คืออย่างละขวดเนี่ยใส่น้ำมา 10 ลิตรป้ากิ๊กใส่มาแล้วนะคะ 10 ลิตร
พูดเป็น ไม่ต้องไปคิดงั้นหรอกคิดเป็นแก้วก็20แก้วอย่างเมื่อกี้เนี่ย
ง่ายๆทีนี้
อะไรตัวก็ได้
จะคำนวณก็คือ คำนวณจำนวนมาก 1 ขวด 1 ขวดน้ำ 10 ลิตร เอาแค่นี้แหละจำง่ายๆ น้ำ 10 ลิตรตวงมาแล้วน้ำขอให้เป็นน้ำสะอาดนะคะ
มันเราพูดก็ไม่ได้
ให้เป็นน้ำสะอาด
เราต้องบอกนี่500 500แล้ว10 ลิตร
500 ml 500 ml น้ำ 10 cc ก็ได้
500 ซีซีอะไรนั่นแหละ
ml ก็ได้เหมือนกัน ml ก็ย่อมาจากมิลลิลิตรนะคะ อันเดียวกัน ทีนี้เราก็จะมาใส่ในน้ำที่สะอาด 10 ลิตร คนให้เข้ากัน เอาอันดับแรกจะเอากากน้ำตาลลงไปก่อน ให้ดูกากน้ำตาล ใครไม่มีก็ไปซื้อ หรือว่าใครจะทำเองก็ได้นะคะ บังเอิญป้ากิ๊กมีเหลืออยู่ เนี่ยคนเอามาให้ค่ะ ก็เลยเอามาใช้ ปกติตัวเองก็ไม่ได้ซื้อหรอกกากน้ำตาล หลังๆนี่ก็ทำเอง เอาน้ำตาลผสมน้ำนั่นแหละก็เป็นกากน้ำตาลละ สูตรเอาไว้วันหลัง จะจดมาให้ดูกันแล้วกันเนาะ วันนี้เอากากน้ำตาลจริงๆก่อนกันแล้วกัน ที่จริงเหลือในนี้ก็เอาน้ำกรอกแล้วก็ล้างใส่ลงไปได้นะคะแต่จะเสียเวลาเนาะ
ยังเขย่าทีหลัง ตอนทีหลัง
เอาไว้ใส่ทีหลัง อันนี้เป็น EM นะคะ ดำๆ อีเอ็ม ที่ไม่เสียไม่เน่าก็คือจะมีกลิ่นหอมอ่อนๆเหมือนน้ำอ้อยค่ะ เสร็จแล้วก็คนให้เข้ากันแค่นี้ง่ายง่าย พอคนให้เข้ากันนะคะ ก็เอาไปกรอกใส่ขวดไว้ ใครมีขวดใหญ่ๆแกลลอนใหญ่ๆก็ใส่ไว้ ไม่มีแกลลอนใหญ่ก็ใช้ขวดน้ำดื่ม หลายๆใบก็แล้วกัน หรือว่าขวดน้ำ ที่เป็น6 ลิตร กี่ใบก็หยิบมาจะใส่ไปเท่าไหร่ก็ได้ แล้วก็เหลือพื้นที่ตรงปากขวดไว้เขามีอากาศมั่งหน่อยนึง แต่จุลินทรีย์ตัวนี้ป้ากิ๊กบอกไว้ก่อนนะ อีเอ็ม ตัวนี้เขามี ที่มีจุลินทรีย์อยู่ในเนี้ย จุลินทรีย์ตัวนี้ ไม่ต้องการอากาศ เพราะฉะนั้น เราจะเปิดเฉพาะเวลาที่เขามีแก๊ส สมมติว่าเรากรอกขวดนี้ไว้เนาะ รุ่งขึ้นเอาไว้ประมาณแค่นี้ อย่าไปใส่เต็ม
เหลือพื้นที่ไว้ให้หายใจ
เหลือพื้นที่ไว้ให้เขามีอากาศอยู่ในนี้ เสร็จแล้ว พอรุ่งขึ้นนะมันจะเกิดอาการตึงขวดแล้วก็มาปล่อยแก๊สออกฟรีแล้วก็ปิดเลยค่ะ ปิดไว้เหมือนเดิม เพราะว่าจุลินทรีย์ตัวนี้ไม่ต้องการอากาศนะ อย่าลืมนะ ไม่ต้องการอากาศ แล้วก็ตั้งไว้ในที่ร่มอย่าให้ถูกแสงแดดนะคะ วันละ1 ครั้งต้องมาปล่อยก่อน ไม่ใช่ปล่อยไปตลอดนะคะ ปล่อยจน เรารู้สังเกตว่าเอา9วัน10วันไม่มีแก๊สแล้วก็ปล่อยทีนี้ก็ไม่ต้องมาปล่อยละตั้งไว้อย่างนั้นละ จะใช้ก็เอามาใช้แต่ว่า
ทำมีแก๊สขวดจะตึง
ขวดจะตึงแข็งเลยค่ะเพราะแก๊สเขาจะดันออกมาเนาะเวลาปล่อยก็ถ้าไม่ปล่อยนะ2วัน3วันมาเปิดต้องค่อยๆนะคะเดี๋ยวระเบิดใส่มือนะ ปึ้งเลยนะคะเพราะฉะนั้นอย่าเผลอ ถ้าเป็นไปได้ให้ปล่อยทุกวันค่ะค่อยๆเปิดแล้วก็ ฟีออกมาอย่างเงี้ยนะแล้วก็ตั้งไว้ในที่ร่ม อย่าให้ถูกแดด7วันค่ะ7วันนำมาใช้ได้แล้วอายุเก็บของเขาก็คือ 3-6 เดือนนะคะอย่าเกินนั้น ถ้าส่วนมากบางทีเขาก็บอกว่าจุลินทรีย์ที่ขยายเนี่ยจะเก็บได้ไม่นาน ที่ไม่นานก็คือไม่เสียไม่อะไรแต่ว่าตัวเชื้อเขาน่าจะอ่อนลงถ้าเป็นไปได้ก็ใช้ให้เร็วที่สุดภายใน3เดือนก็เอาให้หมดกันแล้วกัน เนี่ยคนให้เข้ากันแล้วก็เอาไปกรอกเดี๋ยวป้ากิ๊กจะลองกรอกใส่ขวดนี้ ดูขวดหนึ่ง ที่จริงต้องเอาขวดใหญ่ๆนะ หอมมากเลยค่ะ กลิ่น EM หอมหอม ผสมกับกากน้ำตาลเนาะ
พอ
อ้าวแค่นี้พอนะคะ เหลือพื้นที่ไว้เขาหน่อย เนี่ย
ไม่ให้อากาศ
เราก็จะมี อีเอ็ม เอาไว้ใช้เยอะแยะ เวลาเราทำฮอร์โมนต่างๆนะคะเช่นฮอร์โมน เกี่ยวกับฟักทองกล้วยมะละกอที่ป้ากิ๊กทำเป็นประจำก็ใช้ตัวนี้ค่ะ ใช้ตัวนี้ตามอัตราส่วนของเขาเนาะตามปริมาณของเขาอันนี้สูตรก็ต้องใครจะทำอะไรก็ต้องไปดูอีกทีใช้กากน้ำตาลกับ EM แต่ EM ตัวนี้ ต้องไปใช้กับคู่กับกากน้ำตาลจริงๆอีกนะคะเวลาจะเอาไปใส่อะไร เวลาจะไปหมักอะไรต่อเข้าให้ถ้าไม่มีกากน้ำตาลก็ตักน้ำตาลทรายนี่แหละค่ะหมักป้ากิ๊กหลังๆนี่ก็ตักน้ำตาลทรายเนี่ยหมักกับ EM แต่ EM นี่ขาดไม่ได้ต้องมีตลอดนะคะ ลองทำไว้ใช้ดูนะ
เอาใจกับน้ำอีเอ็ม
หรือว่า น้ำตาลทรายเอาไปหมักสมมติว่าไปหมักฟักทองกล้วยมะละกอ เราก็
ฉันพูดถึง น้ำตาลนั่นน่ะวิธีทำอะ น้ำตาลกับ
อ๋อไม่ต้องหรอก
ทรายกับน้ำ ที่
ไม่ต้องทำกากน้ำตาลหมายความว่าถ้าเอาไปหมักเลยอ่ะไม่ได้เอามาทำกากน้ำตาลอย่างนี้
พูดถึงทำ
หมายความว่าอาจจะเอาไปหมัก กล้วยฟักทองมะละกอนะตักใส่ได้เลยตักน้ำตาล3ช้อน
พูดอยู่
EM 3ช้อน นะตามปริมาณที่เราจะหมักของเราอันนี้ พูดให้ฟังว่าแค่อย่างละ3ก็ใช้น้ำตาลแทนได้เดี๋ยวนี้ไม่เป็นไรค่ะยิ่งหวานยิ่งดีอันนี้ป้ากิ๊กก็จะเอาไปกรอกเก็บไว้นะคะ
สองละ
เอาไปกรอกเก็บไว้ใช้ในสวนผักของเรานี่แหละ ผสมน้ำรดผัก บางคนเข้าใจว่าเขาเป็นปุ๋ย แล้วก็ทำ อีเอ็ม มาผสมน้ำรดผักผักงามที่จริงไม่ใช่นะคะ เราจะต้องมีอินทรีย์วัตถุอยู่ในกระถาง มีขี้วัวนะ มี อะไรต่างๆที่เราใส่เข้าไปเป็นปุ๋ยนี่แหละ เข้าไปช่วยย่อยสลาย แล้วก็ให้พืชเอาไปใช้ได้เร็วที่สุด อันนี้คือคุณสมบัติของ อีเอ็ม โอเคค่ะ
คล้ายๆกับสังเคราะห์แสงนั่นแหละ
คล้ายกันแต่ว่า
อันนี้ดีกว่า
ตัวนี้จะดีกว่า ดั้งเดิมนะคะ โอเคค่ะ คลิปนี้ก็เอาไว้เพียงแค่นี้ แล้วก็ ใครอยากจะรู้อะไรติดต่อเข้ามาก็ถ้าติดต่อทางเบอร์โทรศัพท์ป้ากิ๊กบางทีก็มีปัญหานะคะ ถ้าไม่ได้ก็ ป้ากิ๊กแนะนำให้ติดต่อทางไลน์จะเร็วที่สุดนะคะ โอเคค่ะ คลิปนี้เอาไว้เพียงแค่นี้กันแล้วกันนะคะ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ